สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าจะหยุดเล่นตัวอย่างคลิปแบบ auto ใน YouTube ทำยังไงอ่าไอ้ตัวอย่างคลิปมันคืออะไรยังไงอ่ะเวลาเรากดเข้าไปใน YouTube แล้วเราก็จะเจอหน้าแรกที่เป็นหน้าแรกแบบนี้นี่อ่าตรงนี้หน้าแรกนะแล้วก็จะเป็นช่องยูเป็นช่องคลิปเออนะทำไมไม่เป็นทำไมไม่เป็นรูปคลิปเออพี่ก็เซ็นเซอร์หน่อยสิเดี๋ยวก็จะหาว่าไปไปเป็นละเมิดลิขสิทธิ์เลยก็รำคาญเหลือเกิน <laughs> เออนะอ่านะมันเป็นช่องคลิปอย่างงี้อ่าเสร็จแล้วเวลาเปิดหน้าหลักอย่างเงี้ยไอ้คลิปที่ว่าเนี่ยในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมันจะเดิน auto เหมือนกำลังเล่นวิดีโอเลยแต่ไม่มีเสียงนะมันก็จะเดินเป็น auto จะหยุดไอ้ตรงเนี้ยยังไงเออทำไมต้องหยุด ถ้าให้มาเล่น auto อย่างนี้เนี่ยนะมันก็จะเปลืองอินเทอร์เน็ตเหมือนเราเปิดเปิดเปิดการเล่นแบบนี้ในในไลน์หรือใน Facebook แบบเดียวกันแต่เราจะหยุดมันยังไงล่ะไอ้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อ่ะประเด็นไปอยู่ตรงนี้นี่แหละอ่ะมาเราก็ไปกดตรงนี้ไอ้ตรงหน้าตาเราเนี่ยอันนี้เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเราก็กดลงไปในรูปโปรไฟล์ของเรามันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้แล้วเราก็ไปในตั้งค่าเนาะอ่าไปในตั้งค่ากดในตั้งค่ามันจะมีเรื่องการเล่น auto ตรงนี้อยู่อันหนึ่งการเล่น auto ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะเราไปปิดไอ้ตรงเมื่อกี้ก่อนเราก็ไปในทั่วไปนะไปในทั่วไปไม่ได้ไป auto โอเคเข้าไปในทั่วไปเนี่ยคุณจะเห็นเรื่องหัวข้อการเล่นใน feed อันนี้ผมอยู่ใน vivo z เจ็ด x ซึ่งเป็น Android รุ่นใหม่ล่าสุด สิบสามยัง สิบสาม ใช่ไหม สิบสามแล้วที่เออนั่นน่ะเพราะฉะนั้นในรุ่นเก่าๆไม่รู้มันมีหรือเปล่าอันนี้ต้องต้องคุณต้องไปดูนะผมไม่รู้เออแต่ในในเครื่องผมอะผมเห็นว่ามันมีอยู่อันเนี้ยเป็นการเล่นใน feed ก็คือในหน้าแรกตรงเมื่อกี้นี่แหละกดลงไปในการเล่นใน feed มันจะปรากฏขึ้นมาว่าให้เล่นใน feed เนี่ยเล่นอยู่เสมอถ้าคุณเปิดอยู่เสมอตรงนี้ให้มันเป็นสีฟ้าตรงนี้น้ำเงินขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็จะเล่นแต่ผมปิดนี่ไงก็เป็นสีฟ้าตรงคำว่าปิดอย่างนี้มันก็จะหยุดการเล่นโอเคไหมหรือจะไปกดตรงคำว่า Wi-Fi เท่านั้นคือคือเวลาเราเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านอย่างเงี้ยอ่าให้มันเล่น auto ให้มันเล่น auto มันจะได้เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรเงี้ยเอาให้คุ้มเพราะว่าเสียอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยมันเสียมันเสียเป็นรายเดือนมันไม่ได้มีจำกัดปริมงปริมาณอะไรนี่ใช่ไหมอ่าแต่แต่อินเทอร์เน็ตจากซิมเนี่ยบางทีมันจำกัดปริมาณให้มันเล่นเปิดอยู่เสมอเดี๋ยวเน็ตไม่พอใช้เออนั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละอ่าเพราะฉะนั้นปิดซะได้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งอ่าแต่ก็อาจจะไม่เห็นตัวอย่างการการตัวอย่างภาพเพิ่มในคลิปมันก็แล้วแต่เลือกเลย <laughs> ถูกไหมอ่าแล้วกดย้อนกลับออกไปตรงคำว่าการเล่น auto มันคืออะไรเออเพราะว่าใน YouTube เนี่ยมีการเล่น auto อยู่สองแบบแบบเมื่อกี้ก็คือเล่นใน feed ในหน้าแรกก็คือมันมันจะเดิน auto ไปปิดซะมันจะได้ไม่เปลืองเน็ตถ้าคุณใช้ดีเน็ตจากซิมแบบแบบที่จำกัดจำเขี่ยปริมาณในแต่ละเดือนก็ปิดซะก็ดีจะได้ไม่เปลืองนะอืมอีกอันหนึ่งก็คือเล่นอัตโนมัติตรงนี้คืออะไรเล่นอัตโนมัติก็ตรงนี้ก็คือเวลาเรากดเล่นคลิปไปแล้ว คลิปต่อไปที่ YouTube เขาคิดว่า คุณน่าจะดู เป็นคลิปต่อไปอ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่น auto ให้คุณ <laughs> ถ้าคุณไม่ได้มากดปิดการเล่นอัตโนมัติจากตรงนี้โอเคไหมถ้าคุณกดปิดมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะผมปิดผมปิดไว้อ่าปิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นปิดแล้วเวลาเราเล่นเรากดเล่นคลิปใน YouTube กดปุ๊บมันเล่นจบคลิปมันก็จะหยุด แล้วก็ให้เราหาเองว่าเราอยากจะเล่นอะไรต่อจะดูคลิปไหนต่อไปกดเอาอะไรเงี้ยกดเองเออไม่ได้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 กดให้เรา auto ก็ไม่ต้อง auto ก็ได้ <laughs> มันต้องไปตลอดเขาไม่ไหวเหมือนกันมันนะก็ไม่รู้แล้วแต่ตามใจบางคนบอกก็ขี้เกียจเลือกให้มันเลือกให้ก็ดีดูไปทั้งวี่ทั้งวันอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะพี่แล้วตามใจอันนี้ก็เป็นการหยุดเล่นคลิปหรือตัวอย่างคลิปแบบ auto ใน YouTube มีสองแบบไปเลือกปิดเอาก็แล้วกันเลือกเปิดเลือกปิดเอาตามใจชอบเลยพี่แล้วแต่พี่ชอบเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ